เผยสเปคกล้อง OnePlus 12 ใช้เหมือนกับ OnePlus Open และ OnePlus Find N3 มีข้อมูลของ OnePlus 12 เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง OnePlus ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว OnePlus 12 ที่ประเทศจีนในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ครับ และแบบ global ในวันที่ 24 มกราคมปีหน้าครับ ล่าสุดสเปคกล้องหลังก็ได้รับการยืนยันแล้วครับ โดยจะใช้เหมือนกับ OnePlus Open และ OnePlus Find N3 โดยทางลุยจีหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของ OnePlus ในประเทศจีน ยืนยันว่า OnePlus 12 จะใช้กล้องหลังที่ร่วมพัฒนากับทาง Hasselblad ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลพร้อมเซ็นเซอร์ Sony LYT 808 กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto 3 เท่า ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รวมถึงจะรองรับฟีเจอร์เซ็นเซอร์ Multi Spectrum 13 ช่อง เพื่อเพิ่มความสามารถในการตั้งค่ากล้อง โดยกล้องหลังแบบนี้จะเหมือนกับ OnePlus Open และ OnePlus Find N3 เป๊ะๆเลยครับ แต่จะมีความแตกต่างกันอยู่แค่เพียง device และสถาปัตยกรรมการจัดเรียงภายในครับ ทั้งนี้ภาพจากกล้องหลังของ OnePlus 12 อาจจะทำได้ดีกว่าจอพับทั้ง 2 รุ่นครับ เพราะได้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 ที่มีพลังของ AI เข้ามาช่วยในการปรับแต่งภาพ รวมถึง ISP รุ่นใหม่อีกด้วยครับ